พุทธประวัติตอนพระนางมหาประชาบดีโคตมีถวายผ้าสาฎกตอนที่2ด้วยความที่พระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงทุ่มเทในการทำผ้าสาฎกทั้งสองผืนอย่างสุดหัวใจ แต่เมื่อครั้นนำมาถวายแด่พระบรมศาสดาและคณะสงฆ์แล้ว กลับไม่มีพระอรหันตสาวกรูปใดยินดีรับผ้าของพระนางแม้สักรูปเดียว จะมีก็แต่พระอชิตภิกษุที่เป็นพระบวชใหม่ที่นั่งอยู่ท้ายแถวองค์สุดท้ายเท่านั้น เมื่อเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ พระนางประชาบดีโคตมีจึงทรงรู้สึกเสียพระทัยเป็นอย่างมาก เพราะผู้ที่ได้รับผ้าเนื้อดีผืนนั้น แทนที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสาวก แต่กลับกลายเป็นพระภิกษุที่เพิ่งบวชใหม่ ชื่อว่าพระอชิตะ เมื่อพระบรมศาสดาทรงเห็นพระน้านาง ทรงมีน้ำพระเนตรไหลอาบทั้งสองแก้ม เพราะทรงรู้สึกเสียพระทัยที่พระพุทธองค์ และไม่มีพระอรหันตสาวกรูปใด ยินดีรับผ้าที่พระนางตั้งใจนำมาถวายเลย แม้แต่สักรูปเดียว พระพุทธองค์จึงทรงใช้โอกาสครั้งนี้ ประกาศให้พระนางมหาประชาบดีโคตมี รวมถึงเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้รับรู้ไปพร้อมกันว่า พระอชิตะผู้เป็นภิกษุบวชใหม่ ผู้ได้รับผ้าสาฎกคู่นี้จากพระนาง ความจริงแล้วเป็นผู้ที่สมควรได้รับผ้าเป็นอย่างยิ่ง เพราะในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า พระอชิตะจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ต่อไป